อยากได้รถตู้แต่ไปกี่ที่กี่ที่ก็ไม่จบรถไม่สวยลองรถไม่ได้จับรถนิดๆหน่อยๆแหวกนิดๆหน่อยๆดูเม็ดโอเม็ดอาร์เขาก็ว่านะมาที่นี่ดีกว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ทำได้ทุกอย่างนะมีไม่ว่าจะเป็นเวนจูรี่ไฮเอ็ดหน้ายาวหน้าเก่ามีหมดครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปลื้อนะครับผมนะมีรถหลายประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถเก๋งก็มีครับผมรวมถึงรถเชิงพาณิชย์มีเพียบเลยนะครับผมนะรวมไปถึงรถหรูลูกค้ารถยุโรปนี่เป็นไง BM ป้ายแดงเลยนะครับผมนะส่วนเบนซ์ก็มีเหมือนกันอันนี้เป็นตัว GLB นะครับผมนะเครื่อง 1,300 เทอร์โบคันนี้บอกเลยขับสนุกมากนะและคันนี้เป็น Hyundai H1 นะครับผมป้ายฟ้าแท้ๆตั้งแต่กำเนิดภาษีเนี่ยปีละ 1,900 นะใช้ในครอบครัวโคตรแจ๋วนะครับผมประหยัดไปได้เยอะเลยนะ Commuter หน้ายาวนี่ก็หน้ายาวหน้ายาวทั้งแถบเลยนะครับนะเข้ามาล็อตใหญ่เลยนะเกียร์ออโต้ก็มีเกียร์ธรรมดาก็มีสีขาวก็ได้สีเทาก็ดีนะครับผมหรือเอาจะเป็นหน้าเก่านะหน้า standard หน้ากันดั้มมีเหมือนกันครับลูกค้านี่เป็นไงสวยๆไม่ใหม่เลยนะครับผมหรือจะเป็นพวกโม่งน้อยเราก็มีนะเผื่อใครจะเอาไปสายแคมปิ้งนะครับผมนี่เป็นไงติดราว rack หลังคามาให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมหรือจะเอาเป็นตัว rare item นิสสันเออร์แวนครับผมหน้า major change แต่วันนี้ที่ผมจะพามาตะลุยนี่คันนี้เลย Commuter หน้ายาวปี 2020 เกียร์ออโต้สีเดิมบางนางบวชเลยล่ะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับลูกค้าช่องไฟเสมอกันเลยนะและยางคันนี้เขาเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นเรียบร้อยครับผมเป็นยางของ Bridgestone ใช้ยาวๆเลยซื้อไปขับอย่างเดียวพอคันนี้นะครับผมมาดูภายในกันก่อนเลยอันนี้เป็นเบาะเดิมเบาะ standard เบาะผ้ามันดีอยู่แล้วนะเดิมๆเพราะว่าหนึ่งเลยเบาะผ้ามันไม่อมความร้อนนั่งแล้วมันนุ่มมันสบายตูดแล้วดูดินะเบาะไม่ช้ำนะครับลูกค้าแล้วเบาะมันนิ่มๆเงี้ยเบาะเดิมๆของมันดีอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนได้อันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับผมขับขี่ง่ายใครที่บอกขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนี่เกียร์ออโต้นะคันนี้มีผ้าม่านให้รอบคันเรียบร้อยนะครับผมและข้างหลังคันนี้ล็อกออโต้ปิดเบาๆเป็นประตูดูดนะครับลูกค้าสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเปิดปิดให้เบาๆจะ เห็นไหม มันเป็นประตูดูดเรียบร้อยครับผมเหมือนคล้ายๆเป็นจูลี่อ่ะนึกออกไหมเบาะผ้าเบาะเดิม4แถว11ที่นั่งนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วตรงพื้นนะเห็นไหมปูเป็นพื้นไม้ให้ ดูแลสะอาดสะอ้านผ้าม่านเรียบรอบคันแล้วก็เห็นนะตัวเคาะกระจกนี่มีครบเลยซีลเดิมตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบเลยนะไม่มีร่องรอยการแกะการแงะหรือว่าฉลงฉลับเลยไม่เคยติดใหม่นะครับผมนี่คันนี้บอกเลยว่าสวยๆเดิมๆนะครับผมนะค่าตัวเพียงแค่ 939,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ อยากดูคันจริงทำยังไงล่ะไปที่ไหนล่ะมาที่นี่ครับผมกฤษฎากู๊ดคาร์ครับผมนะมีคุณเลือกอีกเยอะเลยเห็นไหมถ้าไม่ชอบคันนี้ยังมีให้เลือกอีกเยอะเยอะมากเลยมีทุกประเภทสำหรับรถตู้นะครับผมนะยังไงก็ฝากคันนี้ไปด้วยกับ Commuter หน้ายาวปี 2020 เกียร์ออโต้นะครับผมนะ 939,000 บาทอยากดูคันจริงก็เข้ามาดูคันจริงได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ